สวัสดีครับ บ้านกันเองฟาร์มทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นอีก อีกมุมหนึ่งของบ้านกันเองฟาร์มนะครับ ที่มารับซื้อของเก่าตามบ้านนะครับ <coughs> ก็อยากจะทำคลิปนี้นะครับ เพื่อแสดงตัวตนว่า นอกจากทำนกแล้วนะครับ ยัง รับซื้อของเก่าตามบ้านด้วยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับ มีพวก งานกระเบื้องลายคราม เครื่องเงินโบราณเหล้าเก่านะครับ พระบูชา พระพุทธรูปนะครับ เครื่องเสียงแผ่นเสียง ของเก่าวัตถุโบราณต่างๆนะครับ เครื่องเงินเครื่องทองเหลืองถมเงินถมทองนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะครับ เรารับซื้อนะครับผม รับซื้อด้วยเงินสดนะครับ ซื้อถึงบ้านนะครับ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง สาม นะครับผม รับซื้อจริงนะครับ กระเพาะปลาเก่าก็ซื้อนะครับ ให้ราคาตามท้องตลาดเลยนะครับ ไม่มีกดราคานะครับ ถูกใจก็จ่ายเงินรับของกลับบ้านครับผม ก็ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากเลี้ยงนกนะครับ เอาของเก่าในบ้านนะครับ มาแลกเป็นนกได้นะครับ มาแลกเป็นเงินมาซื้อนก มาแลกเป็นเงินไปใช้จ่ายในบ้านได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ยังไงก็ขอฝากบ้านกันเองฟาร์มไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจริญทรัพย์ค้าของเก่าไว้ด้วยนะครับ รับซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า โต๊ะตู้เตียงเก่านะครับ ตู้โชว์ชุดชุดกินข้าว ชุดรับแขก งานไม้สักไม้มะค่า ไม้ประดู่ ไม้ชิงชันนะครับ ปุ่มมะค่ารับซื้อนะครับ นาฬิกาแขวนสองลานสามลาน นาฬิกายืน นาฬิกาข้อมือ โอมิก้า มิดโด ลาโด รับซื้อนะครับ งานกระเบื้องลายคราม ชุดน้ำชาเก่า กระโถนกระถาง รับซื้อนะครับ แล้วก็เครื่องเงินโบราณชุดเช่นหมากนะครับ ขันพาน รับซื้อนะครับ รับเช่าพระพุทธรูป พระเหรียญพระผง พระใหม่ พระเก่า พระกอง พระเก๊ก็รับซื้อนะครับ แผ่นเสียงเก่า เครื่องเสียงเก่า Bose Marantz McIntosh เนส เจ บี แอล เป็นต้นนะครับ รับซื้อนะครับผม รับซื้อเยอะครับ เหล้าเก่าไม่ว่าจะเป็นพวก Hennessy นะครับ วี เอส โอ พี บลันดีต่างๆ รับซื้อนะครับ กระเพาะปลาเก่าก็รับซื้อนะครับ เพื่อนๆ เอาของในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาแปรสภาพเป็นเงินได้นะครับ หรือเอามาอุด มาขายผมแล้วมาเปลี่ยนเทิร์นนกไปก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากจะเลี้ยงนกสวยงามประกอบธุรกิจนะครับ กันเองฟาร์มยินดีให้คำแนะนำนะครับผม ขอบคุณมากครับ